สวัสดีครับร้านเพชรพลอยพงศกรนะครับร้านอยู่ที่แม่กลองเปิดแค่เสาร์อาทิตย์จันทร์นะครับแต่สามารถนัดรับสินค้าได้ที่ เจ เจ มอลล์ เฉพาะวันเสาร์หรือวันอาทิตย์นะครับส่วนต่างจังหวัดสั่งออนไลน์ได้ครับสินค้าทุกชิ้นมีวงเงินคุ้มครองจัดส่งหมดถึงมือแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับสามารถมัดจำสินค้าติดจองสินค้านานได้นะครับพูดคุยตกลงกันได้หมดครับก่อนไปรับชมสินค้าแล้วกดให้พี่กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดการอัปเดตสินค้าก่อนใครขอบพระคุณครับ สร้อยข้อมือพลอยนพเก้าแท้ประดับด้วยพลอยนพเก้าแท้ตามตำราทุกเม็ดและเพชรเกสรรวม ศูนย์จุดสามสอง กะรัต ตัวเรือนทองคำ สิบแปด เค น้ำหนักรวม สิบหกจุดเก้าสาม กรัม ความยาว สิบหก เซนติเมตร หน้ากว้าง หนึ่ง เซนติเมตร ราคา หกหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทครับ เส้นนี้เป็นเครื่องประดับพลอยมงคลครับประดับด้วยพลอยมงคลพลอยนพเก้าแท้ตามตำราทุกเม็ดครับ ประกอบด้วยเพชรทับทิมมรกตบุษราคัมโกเมนไพลินมุกดาหารเพทายและไพฑูรย์องค์ประกอบทั้งเก้านี้เป็นพลอยนพเก้าแท้ตามตำราหมดครับ เม็ดใสเม็ดนี้เป็นมุกดาหารครับเนื้อใสมากครับ ส่วนเม็ดนี้จะเป็นไพลินถ้าคาดเดาจากสีนะครับคิดว่าเป็นไพลินดิบครับ สามารถออกใบเซอร์ได้หมดนะครับออกใบเซอร์ให้ฟรีแจ้งเข้ามาได้ครับแต่อาจจะต้องใช้เวลารอเล็กน้อยครับ ส่วนเม็ดนี้เป็นมรกตครับสีสวยมากที่สำคัญคือเนื้อเนียนมากครับ มรกตขึ้นชื่อว่าเป็นพลอยที่มีเส้นของเนื้อใยพลอยชัดเจนนะครับแต่เม็ดนี้สวยมากเนื้อเนียนมากเนื้อเนียนเหมือนเนื้อหยกครับ สังเกตทุกมุมนะครับมรกตสวยมากไม่แตกแล้วก็เนื้อเนียนมากครับ ส่วนเม็ดใหญ่เม็ดนี้เป็นทับทิมครับ เป็นทรงหลังเบี้ยนะครับแต่ว่ามีความเป็นทรงกองข้าวเล็กน้อยคือหน้าพลอยจะนูนสูงขึ้นมาเม็ดใหญ่มากครับ เนื้อสวยครับเนื้อใสเป็นแก้วครับ เม็ดนี้เป็นบุษราคัมครับเนื้อเนียนมากพลอยไม่แตกไม่มีหมากครับ เม็ดนี้เป็นไพฑูรย์หรือว่าตาแมวครับส่วนเม็ดริมสุดจะเป็นโกเมนแดงครับ ให้ดูภายในชิ้นงานนะครับภายในข้อต่อสวยงามดีหมดพร้อมใช้งานครับ ตัวล็อกมีด้วยกันทั้งหมดสองด้านทางซ้ายและขวาตัวเข็มตรงสวยงามพร้อมใช้งานหมดครับสินค้าทุกชิ้นก่อนส่งถึงมือนะครับตรวจสอบดีหมดครับใช้งานได้จริงแน่นอนแข็งแรงแน่นอนครับ เดี๋ยววัดขนาดหน้ากว้างให้ชมครับ เป็นพลอยแท้ตรงตามตำราหมดนะครับพลอยธรรมชาติเพชรธรรมชาติออกใบเซอร์ได้ครับแต่ไม่แจ้งมาขอให้แจ้งเข้ามานะครับยินดีออกให้หมดตรวจสอบได้หมดครับ ตัวเรือนเป็นงานทองคำ สิบแปด เค ความยาวชิ้นงาน สิบหก เซนติเมตรหน้ากว้าง หนึ่ง เซนติเมตรครับ เป็นพลอยเกรดดีคุณภาพสูงทุกเม็ดนะครับ สังเกตที่เนื้อพลอยได้ครับ สีสวยใสเล่นไฟดีทุกเม็ดครับ ยิ่งเป็นมรกตนะครับ สวยมากครับ เนื้อเนียนเหมือนหยกมากครับ มาพร้อมใบรับประกันจากทางร้านช่วยการันตีว่าเป็นงานพลอยแท้พลอยธรรมชาติ และงานเพชรแท้เพชรธรรมชาติ และตัวเรือนทองคำครับ พร้อมเงื่อนไขซื้อขายรับแลกเป็นคืน ใช้งานหมดแล้วขายคืนได้เป็นชิ้นใหม่ได้หมดขอให้ตรงตามเงื่อนไขนะครับ เพชรพลอยอยู่ครบสินค้า ไม่บิดเบี้ยว ไม่บุบสลายมากเกินไป ยินดีรับคืนหมดครับ พี่ๆใช้งานบ่อยเลอะคราบแป้งคราบเครื่องสำอางไม่มีปัญหาครับ พลอยมุกดาหารนะครับ เม็ดใสมาก ยิ่งเม็ดใสยิ่งมีราคาครับ และเม็ดนี้เล่นสีดีด้วยครับ เหมือนโอปอมากครับ สามารถมัดจำติดจองนั้นได้ครับมัดจำเพียงเล็กน้อยจ่ายครบอีกทีเดือนหน้าได้ไม่มีปัญหาครับ สามารถนัดรับไปที่เจเจมเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะครับ ส่วนต่างจังหวัดสั่งออนไลน์ได้ครับ สินค้าซื้อวงเงินในการจัดส่งถึงมือแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ร้านอยู่ที่แม่กลองเปิดแค่เสาร์อาทิตย์จันทร์ต้องนัดล่วงหน้านะครับ สุดท้ายนี้ขอบคุณที่รับชม และขอส่งกำลังใจถึงพี่ๆทหาร และเจ้าหน้าที่ทุกคน และประชาชนพี่น้องชาวไทยที่อยู่ริมชายแดนครับ ขอบคุณครับ